สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าๆ จากฝั่งอังกฤษจะฝนตกทุกวัน ทุกคนเอ้ย ฝนตกทุกวันเลยนะ ไม่มีวันเว้นนะ ดูสังเกตดูแล้วอะ วันนี้จอยจะทำยำหมูยอจ้ะทุกคนนะ สามีชอบเมนูนี้ หมูยอจอยได้สั่งกล่องสุ่มมาเนาะ แล้วจอยได้หมูยอจังหวัดอุบลอะเพื่อนๆ แล้วก็มันจะมีอันเนี้ยคือรสพริกไทยดำอะทุกคนนะคะ เมนูนี้สามีชอบทุกคน แล้วก็จะมีผัก ผักก็จะมีหอมแดง แครอทนะคะ แล้วก็ไอ้มะเขือเทศ มะนาว แล้วก็พริกที่ตำเอาไว้แล้ว แล้วก็เครื่องปรุงไอ้เนี่ย เขาเรียกอะไร น้ำยำมาจ้ะนะ จอยจะใช้แบบสำเร็จรูปอย่างเงี้ยทุกคน จอยขี้เกียจมันปรุงเอง จอยไม่มีพวกไอ้น้ำกระทงกระเทียมมา จอยไม่ซื้อทิ้งไว้ จอยก็จะใช้แบบซองนะเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันสะดวกสบายอะนะคะ แล้วก็จะมีวุ้นเส้น จอยใส่วุ้นเส้นด้วย ถ้าพี่แอนดี้ไม่กินวุ้นเส้นก็ให้เขาเขี่ยออก ตัดสักหน่อยทุกคน <laughs> มันจะยาวเกินไปอะนะ พูดถึง จอยก็จะทำสไตล์ของจอย ต้มน้ำ น้ำอุ่นละ ไม่ต้องต้ม นั่นแหละทุกคน สามีชอบ เห็นเราเอาหมูยอออกมาเนี่ย อันนี้ฉันชอบนะ ฉันชอบกินหนึ่งเด้ เขาว่า เขาชอบกิน กินจริงๆ แต่ยำเนี่ย ถ้ายำหมูยอเนี่ยเขาชอบ เขาชอบกินนะคะ จอยก็เลยยำกินกันกับผัวนะคะทุกคน เข้ากับบรรยากาศด้วย นานๆ จะกินนะ ไอ้เมนูพวกนี้ไม่ใช่ว่ากินบ่อย บางท่านคงจะคิดว่าทำบ่อยหรือเปล่ายำ ไม่ค่อยกินบ่อยเพื่อนๆ นานๆ ทีส้มตำเหมือนกัน นานๆ ทีถ้านึกอยากถึงจะกินทุกคน น้ำปลาออกมาใส่ <laughs> ขาดไม่ได้น้ำปลานะทุกคนเนาะ คันจมูก มันเป็นไอ้ภูมิแพ้อะเพื่อนๆ นะ มันเป็นช่วงนี้สงสัยภูมิในร่างกายจอยจะลดลง พอทีนี้มันมีอะไรเข้ามา มันก็เลยแบบเป็นภูมิแพ้ เป็นตุ่มคันอะเพื่อนๆ เหมือนกับลมพิษอะ นิดๆ หน่อยๆ อย่างเงี้ย ตามตาเนี่ย ตอนนี้จะจามละ รู้ไหมเป็นไร ฉุนพริก <laughs> ฉุนพริกทุกคน น่าจะมาลงมือทำมาจ้ะทุกคน ใส่ผงอันนี้ลงไปเลยจ้ะ ผงยำนะคะ นี่ในบ้าน ถ้าเมืองไทยนี่ก็มีขายตามทั่วไปอะเพื่อนๆ นะ จอยใช้อย่างเงี้ยตลอดจ้ะ มันสะดวกสบายเพื่อนๆ นะ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ ใส่น้ำอุ่นลงไป ใครมีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปนั่นแหละทุกคน น้ำซุปต้มกระดูกหมูเนี่ยมันจะได้มีความหวาน ก็ใส่น้ำอุ่นนะคะ ใส่พริกลงไป ความเผ็ดก็แล้วแต่เนาะเพื่อนๆ เนาะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยอะไรก็ว่ากันไปจ้ะ คน คนให้เครื่องปรุงให้เข้ากันทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เครื่องปรุงมันเป็นเม็ดอย่างเงี้ย ไม่ต้องใช้น้ำอุ่นไง บีบมะนาวใส่จ้ะ จอยไม่ใส่ผงชูรสนะ เพราะว่านี่มันมีผงชูรสอยู่แล้วเพื่อนๆ นะ เราไม่ใส่ผงชูรสเพิ่ม น้ำตาลก็เดี๋ยวค่อยดูจ้ะว่ามันรสชาติออกมาอมเปรี้ยวอมหวานไหม คนให้มันเข้ากัน ละลายเข้ากัน จากนั้นก็น้ำปลาทุกคน นิดนึง ประมาณนี้ จะใส่น้ำตาลไปด้วยจ้ะทุกคน มันจะไม่ออกอมเปรี้ยวอมหวาน มันออกแต่แบบเปรี้ยวๆ ดูมันไม่ใช่เนาะ มันต้องออกอมเปรี้ยวอมหวาน จากนั้นก็ใส่พวกผักไปก่อนจ้ะ คนลง ใส่ลงไป ก็แล้วแต่คนทำเพื่อนๆ จอยก็ทำวิธีง่ายๆ ของจอยนี่แหละนะคะ ทำง่ายๆ ใส่แครอทลงไปเพราะว่าเพิ่มสีสันเฉยๆ ทุกคน ว่าจะทำตั้งแต่เมื่อวานนะ ทีนี้จอยไอ้นี่ จอยเหนื่อยๆ เพื่อนๆ จอยเลยไม่ทำ เขาเห็นไอ้เนี่ยจอยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ไอ้หมูยอน่ะ เอาออกมา ตื่นเต้นดีใจยังกับเด็กอยู่ นี่ หมูยอจ้ะ แต่เยอะอยู่นะ จะบอกไว้ก่อน นู่นนะ เยอะไหม เยอะเนาะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วแหละ ต้องอะไรมากมาย หนุนได้ค่ะเว้ย <laughs> นะ อร่อยอยู่นะ เห็นไหม เยอะเลย เผื่อน้องแอนมาเขาจะกินด้วยช่วงพักเที่ยงทุกคน วันนี้ฝนตกก็มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวัน แต่มันฝนมันก็ตกแล้วแหละ แล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมจ้ะ ขึ้นฉ่ายไม่มีไงเพื่อนๆ นะ ถ้ามีขึ้นฉ่ายมันก็จะแซ่บกว่าเดิม เมนูสามีชอบ หอมผักชีทุกคน หอมหอม นี่ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยทำแบบง่ายๆ แบบ ไอ้นี่ แบบกินแบบง่ายๆอ่ะ ไม่ต้องมีนะบางคนที่ต้องมีน้ำอะไรนะ น้ำกระเทียมดองเพื่อนๆจอย เพราะว่ามันจะมีความหวานใช่ไหม จอยไม่ได้ซื้อทิ้งไว้เพื่อนๆถ้าซื้อทิ้งไว้เดี๋ยว นานๆที่มันทำเดี๋ยวมันจะเสียไม่ใช่หรอกจอยก็ทำได้ประมาณนี้นะเห็นไหม จอยมาเล่าอะไรให้ฟัง ดูไอ้ใน Facebook เนาะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ผู้หญิงไทยอยู่ในอังกฤษเขาอยู่กับกลุ่มนะกลุ่มพวกที่ว่าที่ผู้หญิงไทยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อนำเสนอข่าวรายวันนะเพื่อนๆนะเกี่ยวกับรัฐบาลเกี่ยวกับอะไรแบบเกิดขึ้นมั่งในอังกฤษเนาะ แล้วมันก็เป็นเพจที่ดีเพื่อนๆดีมากแหละ อันไหนที่เราไม่รู้เราก็รู้เนาะเพราะว่าจะนั่งดูข่าวในอังกฤษตลอดเขาไม่ค่อยนำเสนอนะเกี่ยวกับการลักขโมยอะไรอย่างเงี้ยนะเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ โทษทีตานี่มองเห็นนกมันบินนึกเครื่องว่าเครื่องบิน เขาจะไม่ให้มานำเสนออะไรอย่างนี้ทุกคนส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยนำเสนอเกี่ยวกับลักขโมยหรือเหตุการณ์อะไรที่มันแบบ สะเทือนใจอ่ะเขาจะไม่ค่อยเนาะ จอยไปนั่งดูนั่งอ่าน จอยก็เคยเล่าไปแล้วไหมใช่ไหมเรื่องลอนดอนอ่ะ พวกวิ่งราวมันเยอะ พวกขโมยวิ่งราวมือถืออะ เนาะแต่ทีเนี้ย โจรเนี่ยมันก็ฉลาดเนาะทุกคนนะมันจะเอาแต่ iPhone เพื่อนๆเอาแต่ iPhone มันจะสังเกตใครถือ iPhone เนี่ยมันจะกระชากกระชากเลยนะ ก็เขาก็จับแก๊งใหญ่ไปแล้วมันก็ยังมีมาอีกเพราะเพื่อนๆพวกนี้มันเป็นเครือข่ายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนะไอ้พวกแก๊งวิ่งราวอ่ะมันเป็นเครือข่ายอยู่แล้ว มันก็มีมาอีก คือแบบว่า เขาจะไม่เอา iPhone รุ่นอย่างอื่นอ่ะเขาจะเอาแต่ เขาจะไม่เอาโทรศัพท์อย่างอื่น เขาจะเอาแต่ iPhone นะระบุแค่ iPhone ก็ข่าวที่จอยก็อ่านแล้วจอยก็ ทั้งสงสารทั้งมันก็อดขำไอ้โจรไม่ได้เนาะ วิ่งราวปุ๊บทีเนี้ยไปดูมันเป็น ที่มันวิ่งไปมันก็ไม่ดูนะมันก็ชากจากมือเข้าไปเงี้ย มันก็ไปดู ที่ไหนได้ เป็นไอ้โทรศัพท์ซัมซุงเพื่อนๆไม่เอาไม่เอายี่ห้อซัมซุงแต่ถ้าว่ารุ่นแบบใหม่ๆ แบบโปรแกรมดีๆมันอาจจะเอาเนี่ยอาจจะโปรแกรมไม่ดี มันก็ถีบจักรยานไฟฟ้าเอาไปคืนให้เขาอ้าวถ้าไม่เอาฉันไม่ต้องการไอ้แบบอย่างนี้ <laughs> มันก็ยืนเนี่ยมันก็ไอ้นี่ปั่น จักรยานไฟฟ้าหนีต่อ เออตลกนะน่ากลัวมากเลยจอยถึงไม่อยากจะไปลอนดอนแล้วจอยไม่อยากไปเลยนะตอนนี้จอยไม่อยากจะไปไม่อยากจะเข้าไปลอนดอนเพื่อน ไม่อยากจะไปลอนดอน เมืองอื่นมีไหม มันก็มีทุกเมืองแหละนะ แต่ว่าจอยยังไม่เคยเจอไง เมืองลีดถามว่ามีไหม มันก็เราชินพื้นที่มันก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ แต่พักหลังๆนี่คือคนเร่ร่อนมันเยอะ จอยก็รู้สึกกลัวอยู่เพื่อนๆนะ ไปลีดอะ พักหลังๆคนเร่ร่อน คนไร้บ้านอะ เขานอนตามถนนอย่างเงี้ยนะ แล้วขอ แล้วก็บางคนก็เดิน ก็พูดง่ายๆพวกติดยามันเยอะอะ เออ ก็หวั่นๆกลัวๆอยู่ แต่เมืองอื่นเหมือนแมนเชสเตอร์ เมืองใหญ่ๆนี่มันมีทุกเมืองนะ มันไม่ใช่มีแต่ลอนดอน มันมีทุกเมืองเพื่อนๆ ถามว่ายอร์กมีไหม ยอร์กนี่ยังไม่เคยเห็นข่าวแบบอย่างนี้เกิดขึ้นนะ ข่าวอย่างเงี้ยในเมืองยอร์กยังไม่มี ในเมืองจอยเนี่ยถามว่ามีไหม เพราะว่ามี FC บางท่านถามว่า โชคดีของน้องจอยไปอยู่เมืองที่เจริญไม่มีความป่าเถื่อน คุณไม่ได้มาอยู่คุณไม่รู้หรอกนะ <laughs> มันเจริญ แต่เพราะมันเจริญนี่แหละ โจรขโมยเยอะ มันมีทุกประเทศเพื่อนๆ มันไม่ใช่มีแต่เมืองไทยนะ ทุกคนนะ มันไม่ใช่มีแต่เมืองไทย มันมีอยู่ทุกประเทศนะคะ ความที่ถึงจะเจริญยังไง มันก็มีคนกลุ่มเหล่านี้นะ อยู่ทั่วทุกจุดทุกประเทศนะ อันนี้จอยก็แย้งหน่อย ก็คือมันมีแล้วแต่เราจะเจอไม่เจอแค่นั้นนะทุกคนนะ ความป่าถูกป่าเถื่อนมันมีทุกที่นะ ยิ่งเราเป็นคนที่ว่าไม่ใช่เกิดที่ประเทศเขา แล้วมาเจอกับคนที่คนประเทศบางคนเขารักประเทศเขาไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาอยู่มันเยอะเกินเงี้ย เขาก็ต่อต้านก็เยอะ แค่ว่าพวกจอยก็ไม่ได้มานำเสนออะไรเนาะ ก็คืออยู่ๆไป อยู่เพราะว่าเรามีสามีอยู่ที่นี่ สามีเป็นคนอังกฤษก็ต้องอยู่กับสามีกับลูกที่นี่เนาะทุกคนเนาะ ครอบครัวเราอยู่ที่นี่ ถ้าเราไม่มีสามีเป็นคนอังกฤษเราก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ เราก็ต้องอยู่บ้านเราเนาะ อยู่เมืองไทยนั่นแหละ นั่นแหละเขาก็สงสัยไง เขาคิดว่าอยู่เมืองนอกคงจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเหมือนบ้านเรา ไอ้นู่นไอ้นั่นนี่มันมีหมด มันมีหมดทุกประเทศนะคะทุกคน แต่ว่าเขาจะนำมาเสนอหรือไม่เสนอแค่นั้น บางคนเขาไม่มาพูดบ่อยไง แล้วอีกอย่างหนึ่งข่าวต่างประเทศเขาไม่ค่อยมาทำข่าวยิบย่อย นอกจากว่าข่าวที่แบบว่าใหญ่ๆอ่ะเขาถึงจะทำเพื่อนๆนะ ข่าวแบบรายวัน หมาโดนทงโดนทิ้งหมา คือมันไม่มีอะไรที่แบบไอ้นู่นไอ้นี่ นอกจากว่าหมาแบบฮีโร่จริงๆ ช่วยคนจริงๆอ่ะ เขาจะนำเสนอ สังเกตดูนะที่อังกฤษ แล้วก็ไอ้ข่าวแบบข่าวรายวัน ข่าวเกี่ยวกับคนตุยอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยมีเพื่อนๆ จอยดูนั่งดูข่าวทีวีไม่มีอ่ะ มันไม่มี แล้วก็ข่าวเกี่ยวกับการโกงดารานอกจากดาราแบบมีชื่อเสียงจริงๆ เพื่อนๆ ถึงเอามานำข่าวทำข่าวอะนะ ถึงนำมาทำข่าว ไอ้ข่าวดาราเลิกกันอะไรเงี้ย มันน้อยมาก น้อยมากที่เขาจะมานำเสนอ ข่าวผัวเมียตีกันอะไรอย่างเงี้ย น้อยมาก นอกจากว่าข่าวใหญ่ๆก็เหมือนกับว่า เด็กหาย คนหาย แล้วก็ไอ้อะไรนะ เกี่ยวกับลักขโมยแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะดูคือข่าวใหญ่ๆที่สะเทือนขวัญเงี้ยเขาจะเอาลงอยู่แต่ข่าวแบบผัวเมียเลิกกันทะเลาะกันวัยรุ่นตีกันมันก็ตีกันทุกพื้นที่อะแต่ไม่เขาไม่นำไม่มานำทำข่าวไงนะอันนี้ที่จอยจะอธิบายให้ฟังอะแล้วมี FC ถามจอยไงเขาก็ไม่รู้แล้วแหละเขาถึงถามเขาไม่มีปัญหาเราก็ตอบได้จ้ะทุกคนนะแล้วช่วงนี้นะบางท่านก็คงจะคิดว่าไม่เห็นพาไปที่อื่นเลยทำไมทำแต่คลิปทำอาหารทำอาหาร เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะหน้านี้มันหน้าหนาวที่อังกฤษ หน้าหนาวหน้าฝน จอยก็ไม่สามารถที่จะไปถ่ายอะไรให้ได้ เพราะว่าขาจอยก็ยังแบบยังเดินแบบ ยังมีความคือถามว่ามันสมานกันหรือยังมันสมานกันดีแล้วนะหรือคือ100%แล้วแต่มันคือหมออย่างที่หมอเขาบอกในทางแพทย์เขาบอกว่าความเจ็บความแบบว่าเดินขัดๆเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปนานบางทีตลอดไปเลย มันก็จะมีความตึงความเคล็ดการเดินเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อน ก็เลยไม่อยากไปเผื่อไปแล้วไปล้มอะทำไงเพื่อนๆจอยเลยไม่ไปจอยก็เลยทำเมนูแต่อาหารอยู่กับบ้านตรงมุมเดิมๆอย่างเงี้ยแหละเพราะจอยไม่ได้ไปไหนทุกคนไปทำงานนะถึงเวลาก็ไปทำงานกลับมาบ้าน แค่นั้นไม่ได้ไปที่อื่น ว่าจะไปถ่ายไอ้ Christmas market ให้เพื่อนๆดูก็ไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าอะไรไหมมันไม่มีอะไรเพื่อนๆคือคนเขาไม่มีเงินอะนะไม่มีเงินไปซื้อแล้วก็แม่ค้าเขาก็ไม่มีของไปขายหรือของให้ไปจับฉลากมันเลยไม่มีอะไรจอยเลยไม่ได้ถ่ายอ่ะชิมดิเนี่ยอร่อยทุกคนเพียงที่ก็ไปทำงานไม่ได้ ก็ใส่ชุดแบบชุดคลุมทั้งวันอะแอนดี้ Come have a look this one. ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้เลยวันซัม you ชอบไม่ใช่เหรอบอกว่า you like
Whoa, cap.
เอาไปหมด เอาไป
Thanks, love.
โอเค you
I'll have some later.
Yeah, I put in box for you, yeah. สวัสดีครับยังเนี่ย
Thank you.
FC you อ่ะนะทำ smart ด้วยไหว้สวยไหว้สวยมากเลยยังไม่ชมไม่ชิมเหรอ
Nice.
ไหนไม่รู้รู้ได้ไงว่าไหนยังไม่ได้ชิมเลย
กิน
กินเออเดี๋ยวค่อยกินงั้นอ่ะ
I'll have some of that when I've been to the gym.
จะไปออกกำลังกายทุกคนจะไปจิม ฝนตกเนาะน่าเบื่อเนาะ
On top today, but not tomorrow or Wednesday.
โอเคเลย
And then Thursday we've got something to do.
โอเค โอเคทุกคน เดี๋ยวจอยจอยนั่นละ บ๊ายบายค่ะ